เจ็ดแปด นะคะ ตอนนี้นะคะแหม่มนัด on tour หรือเปล่าไม่ใช่ <chuckles> แหม่มนัดนะคะ on tour เรื่องที่ดินนะคะ จะพาคุณผู้ชมไปชมที่ดินเนื้อที่ สิบสาม ไร่ สอง งาน ห้าสิบห้าจุดสาม ตารางวานะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะจะตั้งอยู่ที่บ้านกุดน้ำใส ตำบลกุดน้ำใส อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมินะคะคุณผู้ชม ตอนนี้นะคะแหม่ม อ่า อยู่บนถนน สองศูนย์หนึ่ง แยกหนองบัวโคกนะคะ เพื่อที่เราจะเข้าชัยภูมิใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ที่ดินแปลงนี้ไม่ได้เข้าไปในตัวเมืองชัยภูมินะคะ เพราะว่าเราถึงก่อนค่ะ อ่า ตอนนี้ กำลังเดินทางจากถนน สองศูนย์หนึ่ง แล้วนะคะคุณผู้ชมเพื่อมุ่งหน้าไปบ้านกุดน้ำใส ตำบลกุดน้ำใส อำเภอจัตุรัสนะคะ ระยะทางจากตรงนี้นะคะคุณผู้ชมไม่เกิน สิบ กิโลเมตรนะคะ ไม่เกิน
ใช่ครับ
สิบกิโลเมตร
ที นี้มันเข้าได้สองทาง ทางข้างหน้าเนี่ยที่เลี้ยวเข้าสู่ถนน เข้าได้นะครับระยะทางประมาณ
ค่ะ ค่ะ
เจ็ดจุดห้า กม แต่ว่าเป็นทางเหล็กนะครับผม
ค่ะ เป็นทางในชุมชนใช่ไหมคะ
ทีนี้เราก็จะเลือกเส้นทางใหญ่นะครับคือแยกด้านหน้านู้นนะครับแยกถนนสองหนึ่งเจ็ดเก้านะครับในการเดินทาง
ค่ะ อ่า จริงๆแล้วเนี่ยเข้าได้สองเส้นทางก็คือตรงไหนกับตรงไหนนะพี่นัท
ใช่ครับทางนี้ก็ได้เนี่ยครับทางนี้ครับ
อ๋อ ตรงนี้ก็ไปได้ซ้ายมือเนี่ยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่
แต่ว่าเราจะไปถนนโกสีนะคะ ตอนนี้นะคะแหม่มจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปชมที่ดินราคาถูกกันนะคะ ที่ดินราคาถูกมีอยู่จริงนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าเราจะหาเจอหรือเปล่านะคะ แหม่มหาเจอแล้วนะคะ และแหม่มก็อยากจะให้คุณผู้ชมนะคะ ได้รับชมนะคะ แล้วก็ได้รับข้อมูลที่น่าสนใจนะคะ ว่าที่ดินแปลงนี้ทำไมเราต้องซื้อนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าเป็นที่ดินการเกษตรราคาถูก มีโฉนดคุดแดงด้วยนะคะ มีโฉนดคุดแดงนสสี่จนะคะ เดี๋ยวแหม่มจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปชมพร้อมๆกัน อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตวางโทรศัพท์สักครู่หนึ่งนะคะคุณผู้ชมค่ะ เพราะว่าแหม่มจะติดไมค์ค่ะ อันนี้เดี๋ยวอาจจะสั่นนิดนึง โอเคสวัสดีคุณผู้ชมนะคะ ทางช่อง YouTube NW Realestate เจ็ดแปด นะคะ วันนี้นะคะแหม่มกับพี่นัทนะคะ อยากจะพาคุณผู้ชมไปชมที่ดินราคาถูก ราคาถูกตามที่แหม่มพิมพ์ไว้เลยค่ะคุณผู้ชม เนื้อที่นะคะ สิบสาม ไร่ สอง งาน ห้าสิบห้าจุดสาม ตารางวานะคะ สิบสาม ไร่ สอง งาน ห้าสิบห้าจุดสาม ตารางวา เป็นที่ดินที่มีโฉนดคุดแดง นสสี่จพร้อมโอน รูปแปลงสี่เหลี่ยม หน้ากว้างติดถนนสาธารณะ เก้าสิบเอ็ด เมตรนะคะ ความลึกประมาณ สองร้อยห้า เมตรบวกลบนะคะ ด้านซ้ายมือ ที่ดินแปลงที่นานะคะ ปัจจุบันเจ้าของขุดสระเล็กๆ หนึ่งสระ แล้วก็เป็นที่นา ราคาขายลดแบบเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าอะไรถึงลด เพราะเราอยากให้ลูกค้าที่เป็นผู้ซื้อ คือคนที่ตัดสินใจเร็วที่สุดก็จะได้ราคาแบบนี้ไปเลยนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าที่ดินแปลงเนี้ยราคาขายจริงๆแล้วเนี่ยต้องบวกไปอีกเอ่อต่อไร่นะคะคุณผู้ชมต้องบวกไปอีกประมาณค่ะต่อไร่นะต้องบวกเพิ่มไปจากราคาที่แหม่มพิมพ์เอาไว้นะคะแต่ว่าตอนนี้คือคุณผู้ชมซื้อได้ในราคานี้เลย
ใช่ครับ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะเริ่มเดินทางกันนะครับ ณ จุดนี้นะครับคือตัวอำเภอจัตุรัสนะครับ
ค่ะ อ๋อตรงนี้คืออำเภอจัตุรัสแล้ว
ใช่ค่ะ
นะคะ
เดี๋ยวสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับ
ค่ะ
ผมและคุณแหม่มนะครับ แล้วก็ NW Real Estate เจ็ดสิบแปด นะครับ จะพาไปดูที่ดินถูกหนึ่งแปลงค่ะ
ใช่แล้วค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ทุกช่องทางเลยนะคะ วันนี้นะคะ NW Real Estate เจ็ดสิบแปด หรือขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะคะกำลังจะพาคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ ไปดูที่ดินกันนะคะแบบนะคะอยากจะให้คุณผู้ชมนะคะ ได้เห็นที่ดินที่เหมือนคุณผู้ชมนะคะอ่าเหมือนใกล้เคียงที่คุณผู้ชมมาดูด้วยตัวเองเลย ตอนนี้เราอยู่ที่โลตัสจัตุรัสนะคะคุณผู้ชมระยะทางจากโลตัสไปที่ดินแปลงนี้ประมาณเจ็ดกิโลเมตรนะคะโดยประมาณนะคะคุณผู้ชมจากโลตัสไปที่ดินแปลงนี้แค่เจ็ดกิโลเมตรเท่านั้นตรงนี้คือตัวอำเภอจัตุรัสนะคะเราอยู่กันที่ตัวอำเภอจัตุรัสแล้ว
ใช่ครับนี่ครับท่านผู้ชมทุกท่านครับอาตอนนี้นะครับเราอยู่บนถนน สองศูนย์หนึ่ง นะครับที่มุ่งหน้าสู่ตัวจังหวัดชัยภูมินะครับ
ค่ะ
เมื่อมาถึงแยกตรงนี้นะครับ ตัวอำเภอจุฬาจัตุรัสนะครับ
ค่ะ
ให้เลี้ยวทางด้านซ้ายนะครับ เพื่อเข้าสู่ถนนนะครับ
ค่ะ
สองหนึ่งเจ็ดเก้า นะครับผมหรือถนนโกสีนั่นเองนะคร
ค่ะ อ๋อัเราเลี้ยวตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
บ ใช่ครับผม
เขาจะมีทางเลี้ยวมาทางนี้ก็คืออยู่ตรงเทศบาลจัตุรัสเราจะใช้ถนนเส้น สองหนึ่งเจ็ดเก้าเนี่ยมีป้ายเทศบาลตำบลจัตุรัสใหญ่ๆสีเขียวๆมีน้ำตกด้วยนะคะ
เจ็ดเก้าถูกต้อง โอ้โหสวยมาก <chuckles>
เราก็เข้ามาเลยใช่ นี่คือถนน สองหนึ่งเจ็ดเก้า เป็นถนนโกสีนะคะคุณผู้ชม ที่ดินราคานี้มีอยู่จริงนะคะ หากคุณผู้ชมแบบไม่เชื่อเลยว่าขายเท่านี้จริงๆหรือเปล่า แบบจะขออนุญาตแจ้งคุณผู้ชมว่าขึ้นอยู่ว่าแบบจะเจอเจ้าของที่เขาขายราคานี้หรือเปล่านะคะคุณผู้ชม แต่ตอนนี้เราได้ราคาที่ดี นะคะ ราคาที่แหม่มอยากให้คุณผู้ชมนะคะ ที่อยากจะซื้อที่ดินอยู่แล้วนะคะ อยากมีที่ดินสวยๆแล้วอยากซื้อราคาถูกนะคะ เพราะว่าเวลาที่แหม่มขายที่ดินขายบ้านหรืออะไรก็ตามเนี่ย ลูกค้าจะถามเลยว่ามีที่ถูกๆไหมนะคะ นี่เลยแปลงเนี้ยราคาถูกเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ครับ ตอนนี้เราก็วิ่งสู่เข้ามาในตัวอ่าอำเภอจัตุรัสแล้วนะครับ
จัตุรัส
ก็มุ่งหน้านะครับ ท่านผู้ชมจะได้เห็นนะครับ บรรยากาศของอ่าอำเภอจัตุรัสนะครับ
ใช
ก็ดูคึกคักนะครับน้องแหม่ม
่ ใช่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่บนถนนโกสีย์ สองหนึ่งเจ็ดเก้า ในตัวอำเภอจัตุรัส เป็นเทศบาลเลยนะคะเทศบาลอำเภอจัตุรัสนะคะ
เทศบาล
แต่ว่าที่เราจะไปก็คือตำบลกุดน้ำใส
กุดน้ำใสใช่ค่ะ
กุดน้ำใสเราเราผ่านคลินิกรักษาสัตว์นะคะคุณผู้ชม เพราะว่าอยู่ด้านขวามือนะคะ เผื่อคุณผู้ชมมาชมที่ดินแล้วได้ดูคลิปรีวิวของเรานะคะ จะได้ทราบว่าอ๋อนี่ไงน้องแหม่มแบบแจ้งว่ามีคลินิกรักษาสัตว์อยู่ขวามือเนี่ย ก็คือเราไปเส้นนี้ เขาอาจจะมีหลายเส้นทางที่เดินทางไปได้ แต่ว่าวันนี้เราเลือกเส้นทาง สองหนึ่งเจ็ดเก้า ถนนโกสีย์นะคะ
ใช่ค่ะ
กิโลเมตรนะคะคุณผู้ชม
โอ้
อ่าอีกหกกิโลเมตรนะคะ
ถนนกว้างขวางเลยนะครับน้องแหม่มครับโอ้
ใช่ ถนนแบบอันนี้เป็นถนนลาดยาง ถนนทางหลวง สองหนึ่งเจ็ดเก้า ถนนโกสีย์ ซึ่งที่นาราคานี้ห่างจากถนนเส้นนี้นิดเดียว รู้สึกที่พี่นัททำพิกัดไว้ ห่างแค่ สองจุดสี่ กิโลนะ
ใช่ค่ะ
ห่างแค่ สองจุดสี่ กิโล อุ๊ย ตอนนี้เขามีวัว เขามีวัวกำลังแบบทานหญ้าอยู่นะคะ โอ้ วัวทานหญ้าพูดเพราะมาก <laughs> วัวกินหญ้าแล้วกันนะคะ <laughs>
<laughs> ใช่ครับซึ่งถนนโกสีเนี่ยครับน้องแหม่มก็สามารถที่จะมุ่งหน้าไปอำเภอบำเหน็จนรงค์ได้ด้วยนะครับ
ค่ะ อ่าบำเหน็จนรงค์ใช่ไหมคะ
ก็ประมาณสิบเก้าโลนะครับจากจุดนี้ถึงอำเภอเป็นบำเหน็จนรงค์
สิบเก้ากิโล อ่ะ นี่นะคะ เขาเขียนว่าอำเภอบำเหน็จนรงค์ สิบเก้า กิโล แล้วเราก็เข้าสู่บ้านร้านหญ้าไปบ้าน
ร้านย่า
ร้านหญ้า อุ๊ย รู้สึกว่าเรามีลูกค้าฝาก ถ้าเรามีเวลาเนี่ยจริงๆ เดี๋ยวเรามาใหม่นะคะโอ้
อ๋อ
มี มีลูกค้าฝากขายบ้าน บ้านร้านหญ้า ที่แบบที่ว่าที่ห้าไร่กว่าพร้อมบ้านสไตล์เอ่อต่างประเทศนะคะ
โอ้ใช่ค่ะน้องแหม่มครับ อืม ถูกต้องค่ะน้องแหม่ม
อันนี้เป็นอีกเจ้าของหนึ่งที่เขาฝากขายมาล่าสุดเลย
โอ้แปลงนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับเดี๋ยวถ้าเรามีเวลาว่างนะครับเราจะ
ใช่ เดี๋ยวแวะมาใหม่
แวะไป
ใช่
ให้ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ได้ได้รับชมครับ
เราผ่านโรงเรียนบุญสมประสงค์นะคะ อยู่ด้านซ้ายมือโรงเรียนบุญสมประสงค์นะคะ คุณผู้ชมนะคะคุณผู้ชมคะ ตอนนี้แหม่มกำลังจะพาคุณผู้ชมไปชมที่ดินเนื้อที่ สิบสาม ไร่ สอง งาน ห้าสิบห้าจุดสาม ตารางวานะคะ สิบสาม ไร่ สอง งาน ห้าสิบห้าจุดสาม ตารางวานะคะ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้ชมแบบเดี๋ยวเสียงดังฟังชัดเลยนะคะ ตอนนี้นะคะบรรยากาศสองข้างทางเนี่ยเขาก็จะเป็นที่นากันนะคะ เป็นที่นานะคะ มีต้นตาลด้วย มีต้นตาลนะคะ เราเดินทางอยู่บนถนนโกสีย์ สองหนึ่งเจ็ดเก้า ค่ะ
นี่ นี่น้องแหม่มเห็นไหมคะเดี๋ยวเอ่อเราจะข้ามทางรถไฟอีกสองร้อยเมตรนะครับ
อ๋อ ตรงนี้มีทางรถไฟด้วย
ซึ่ง ทางรถไฟเนี่ยก็จะมีจุดชุมทางที่อำเภอจัตุรัสนะครับผม
อ๋อ มี ก็ใกล้ๆกับทางรถไฟ ห่างทางรถไฟ สี่ กิโลเมตรนะคะ คุณผู้ชม ที่ดินแปลงนี้ห่างทางรถไฟ สี่ กิโลเมตรนะคะ นี่เราข้ามทางรถไฟวิวสวยๆมาแล้วนะคะ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ จะเป็นที่นาเนื้อที่ สิบสาม ไร่ สอง งาน ห้าสิบห้าจุดสาม ตารางวา เป็นที่นาการเกษตร มีบ่อน้ำหนึ่งบ่อนะคะ คุณผู้ชม เจ้าของแจ้งว่าปกติก็ให้ เอ่อ คนอื่นทำนาแล้วก็แบ่งข้าวกันนะคะ ก็แล้วแต่ แล้วแต่เจ้าของจะตกลงกันนะคะ
นี่เราเข้าสู่บ้านกุดน้ำใสแล้วนะคะน้องแหม่ม
ว้าว ที่ดินแปลงนี้อยู่บ้านกุดน้ำใสนะคะ ก็คืออยู่บ้านกุดน้ำใสแล้วก็ตำบลกุดน้ำใสด้วยนะคะ คุณผู้ชม
ใช่ครับนี่
ยังเป็นถนนลาดยางอยู่ค่ะ แล้วก็มีสระใหญ่ๆด้วยขวามือนะคะ เราผ่านหมู่บ้านศีลห้าต้นแบบว้าว
โอ้โห
ชื่อหมู่บ้านแบบดีมากๆเลย
ก็เป็นชุมชนนะครับที่น่าอยู่อีกหนึ่งชุมชนนะครับน้องแหม่ม
ใช่ แน่นอนค่ะ เพราะว่าชื่อก็เหมือนเป็นที่ยึดเหนี่ยวของคนอยู่เลย
<laughs>
<laughs> หมู่บ้านศีลห้าต้นแบบนะคะ คุณผู้ชม ที่บ้านกุดน้ำใสนะคะ
ใช่ครับ
ที่ดินแปลงนี้เป็นโฉนดคุดแดงนะคะ คุณผู้ชม ราคานี้คือโฉนดคุดแดงนะคะ แล้วก็บรรยากาศก็ดี ตอนนี้เรายังอยู่บน เอ่อ ถนนลาดยางอยู่ ถนนทางหลวง สองหนึ่งเจ็ดเก้า ถนนโกสีนะคะ เราผ่านอะไรเอ่ย บ้านเหนือ หมู่ที่สิบนะคะ ตำบลกุดน้ำใส
เนี่ยนะครับน้องแหม่มครับพอถึงตรงนี้นะครับก็ให้ชะลอความเร็วนิดนึงนะครับ
ค่ะ
เพื่อเตรียมเลี้ยวขวานะครับอ่ะ
เลี้ยวขวาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ ที่เข้ามารับชมทุกท่านเลยนะคะ ตอนนี้นะคะแบบกำลังนำเสนอที่ดินราคาถูกทำเลดีที่สวย แล้วก็มีเอกสาร คุณผู้ชมซื้อไปแล้ว โอ้โห สบายใจแน่นอนนะคะ ตอนนี้เรา เอ่อ เข้าสู่บ้านวังวัด มีบ้านวังวัดด้วยนะคะ เขามีป้ายบอกนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะหาทางเข้านะคะว่าเราจะเข้าทางไหนดีนะคะ
ใช่ครับ
เพราะว่าเขามีหลายเส้นทางแล้วก็แหม่มกับพี่นัทนะคะ
เรามาขัดครั้งแรกนะครับน้องแหม่ม
มา อ่าเรามากันครั้งแรก แล้วก็อยากให้คุณผู้ชมได้ชมพร้อมๆกันเลยนะคะ
เดี๋ยวขออนุญาตกลับรถตรงนี้หน่อยนะครับน้องแหม่มพอเลยเลยทางเข้ามานิดนึง <laughs>
<laughs> คุณผู้ชมค่ะ อันนี้คือเราเลยทางเข้านะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวขอกลับรถก่อน คุณ อ่า เวลาที่คุณผู้ชมมาชมนะคะ จะได้แบบว่ามาแบบถูกต้องเลย เพราะว่าแหม่มกับพี่นัทเนี่ย
ใช่ครับ
เอ่อ หลงให้ก่อนเลย หลงให้ก่อนนะคะ
<laughs>
เนี่ยค่ะ เขามีป้ายทางตรงนี้เขาบอกว่าจากนี่ไปจัตุรัสแค่สี่กิโลเอง
โอ้ใกล้มากนะครับน้องแหม่มครับ
ใช่ จากนี้ไปจัตุรัสแค่สี่กิโลเนี่ย อันนี้คือบ้านกุดน้ำใสนะคะ ที่ดินแปลงนี้อยู่บ้านกุดน้ำใสนะคะ อำเภอจัตุรัสจังหวัดชัยภูมิ เมื่อกี้เขาติด เอ่อ อะไรนะ เขาเรียกว่า ที่แจ้งระยะทางเข้าจัตุรัสแค่สี่กิโลเอง
ใช่ครับผม
นะคะคุณผู้ชม
ตอนนี้เราอยู่ในชุมชนจุดกุดน้ำใสนะครับผม
ใช่แล้ว แม่มาอยู่โนนไทยโคราชนะคะ มาที่ดินแปลงนี้ประมาณ หกสิบ กิโลเท่านั้นเอง ก็ถือว่าอยู่ใกล้โคราชแล้วก็อยู่ใกล้ชัยภูมิเลย
ใช่ครับผม
เราจะเข้าซอยไหนดีพี่นัท
พี่นัทดูก่อนนะคะ
โรงเรียนกุดน้ำใสพิทยาคมนี่ไงห่างตรงเนี้ยแค่หนึ่งจุดสี่
อ๋อ ห่างตรงนี้
กิโลเมตร
ใช่ครับเดี๋ยวเราเข้าตรงนี้ดีกว่านะคะน้องแหม่มน่าจะเข้าเข้าได้เนี่ยข้างหน้าเนี่ยค่ะ
เข้าตรงไหนคะ อ่ะตรงนี้นะคะ ถ้าเข้าผิดพลาดหรือยังไงก็เดี๋ยวมาเริ่มใหม่ได้นะคะคุณผู้ชม
ได้ค่ะ
เราจะเข้าซอยนี่เลย วัดเก่าเหรอ วัดเก่าบ้านโนนเหรอพี่นัท
น่าจะใช่นะคะน้อง
บ้านกุดน้ำใสหมู่ที่สามวัดเก่าบ้านโนน บ้านกุดน้ำใสหมู่ที่สามนะคะคุณผู้ชมอ่ะเราจะเข้าทางนี้ เพราะว่าเขาบอกว่าห่างจากถนนคอนกรีตแค่ร้อยกว่าเมตรถูกไหมคะ
ใช่ค่ะน้องแหม่มก็จุดสังเกตก็คือป้ายป้ายตรงอ่าก่อนถึงโรงเรียนอ่ากุดน้ำใสนะครับน้องแหม่มก็คือ
อ่า ใช่ใช่เขาจะมีป้าย ถ้าเรามาจากจัตุรัสเราก็ต้องเลี้ยวขวาถูกไหมคะพี่นัท
ถูกต้องค่ะน้องแหม่ม
เลี้ยวขวาก็คือข้ามมายูเทิร์นมาทางเนี้ยไม่ไม่ใช่ยูเทิร์นหรอกแบบว่ามาทางขวา
เลี้ยวเลี้ยวซ้ายมาเอ้ยเลี้ยวทางขวามานะครับผม
ขวา อ่าตรงเนี้ยจะเป็นถนนคอนกรีตเข้าไปในหมู่บ้านกุดน้ำใสหมู่ที่สามนะคะคุณผู้ชม บ้านกุดน้ำใสหมู่ที่สามนี่ยังเป็นคอนกรีตอยู่นะคะ
โอ้ตรงนี้โรงเรียนกุดน้ำใสใช่ไหมคะน้องแหม่ม
ใช่ก็ห่างโรงเรียนแค่ หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตร แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะ ว่าห่างไฟฟ้านะคะ ที่ราคานี้เราใกล้ไฟฟ้านี่โอ้โห รีบซื้อเลยนะคะคุณผู้ชมรีบซื้อเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเจ้าของเขาไม่รู้จักแหม่มนะคะ เราก็ไม่ได้มีราคาดีๆ แบบนี้มานำชมนะคะ
ใช่ครับอ๋อพี่นัทจำได้แล้วเดี๋ยวเราต้องข้ามอ่า
เอ่อ อะไรเอ่ย
ทางรถถนนรถไฟอีกนิดนึงนะครับน้องแหม่ม
เราจะต้องข้ามทางรถไฟอีกรอบหนึ่งใช่ไหมจากที่เราดูจากพิกัดภาพถ่ายทางอากาศ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะนี่ไงคะนี่
อ๋อถึงแล้วนะคะ
ถึงแล้วนะครับ
ว้าวเขาก็จะเลี้ยงวัว อ๋อ ถึงว่าเขามีป้ายให้วัวเลยว่าให้ระวังวัว
<laughs> ระวังวัวนิดนึงใช่ไหมครับ
นะคะ มีป้ายบอกว่าต้องระวัง้วัวหน่อย
โอ บรรยากาศนี่ โล่งนะครับวิวธรรม่ชาติเลยนะครับ
ใช ตรงทางรถไฟนี้นะคะ ที่ใกล้ที่ดินก็จะห่างประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรค่ะ
อืมเป็นคอนกรีตนะน้องแมม
อ่า ใช่ ยังเป็นคอนกรีตอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันว่าที่ดินแปลงนี้ดินดีหรือเปล่านะคะ ดินดีไหมหรือว่าดินเค็มหรือเปล่า ไปดูพร้อมๆกันเลย แต่ว่าส่วนส่วนที่เราดูจากในภาพ Google ก็คือดินชอุ่มเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ดินชอุ่มนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูกันว่าดินจะดีเหมือนที่เราดูในภาพถ่ายทางอากาศหรือเปล่า แต่ว่าบริเวณบริเวณแถวนี้ก็จะมีดินที่เป็นเกลือเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้แจ้งคุณผู้ชมตามความเป็นจริงเลยนะคะเนี่ยค่ะ ด้านขวามือนี่เป็นเกลือเหมือนกันนะ ก็เหมือนเหมือนโนนไทยเหมือนด่านขุนทดบางที่นะคะเอ่อไม่ใช่จะเป็นเกลือทุกแปลงนะคะ เป็นบางโซนค่ะ ฝั่งตรงข้ามก็ไม่เป็นเกลือ
ใช่ค่ะ
หรือว่าตรงนั้นก็ทำนาเกลือ
อืมแต่
<laughs> ไม่แน่ใจเนาะ
มี มีนาข้าวนะครับน้องแหม่ม
เออเนี่ยด้านซ้ายนี่ก็เป็นนาข้าวปลูกข้าวปกติอุ้ยถนนลาดยางเขาดีมากเลยนะไอ้ถนนคอนกรีตเนาะถนนคอนกรีตดีมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม
ใช่ครับ คอนกรีต กว้างขวางนะครับ
ใช่ถนนคอนกรีตดีมากๆเลย
แล้วก็โอ้โหวิวธรรมชาติแบบ อ่าแบบเขียวเลยนะคะน้องแหม่ม
ใช่ค่ะ ถนนดีมากนะคะ
นี่เราเดินทางไปดูกันเลยนะครับ วันนี้ก็เลยอยากให้ทางท่านผู้ชมนะครับ ได้รับชมนะครับที่ดินถูกนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่าแปลงหนึ่งที่มาถึงเรานะครับ เราเราก็นำเสนอ่รีบนำเสนอให้ทางท่านผู้ชมเลยนะครับผม
ใช ถูกต้องค่ะ แบมอะโปรโมตไปก่อนที่แบมจะมาดูที่นะคะ เพราะว่าเราเห็นว่าราคาว้าวมาก ราคาว้าวมากนะ เราอยากให้ลูกค้าของเราอะได้เป็นเจ้าของนะคะ ได้เลือกซื้อแบบ เอ่อ ง่าย ๆ เลยนะคะ เนี่ยถนนคอนกรีตดีมาก ๆ เลย
ตรงนี้เขามีอะไรครับน้องแหม่มอ๋อวัดเก่าบ้านโนนนะครับอ๋อใกล้กับวัดเก่าบ้านโนนด้วยครับ
นี่ถนนดีนะเนี่ย อาล
ตรงนี้นะครับน้องแหม่ม
ใกล้วัดเก่าบ้านโนน อุ๊ยร้อยเจ็ดสิบ
ใช่ค่ะ
เมตร ห่างจาก เอ่อ ปากทางเข้าวัดเก่าบ้านโนน ใช่ไหมคะพี่นัท
ใช่ครับเนี่ยน้องแหม่มครับพอเลยปากทางเข้าวัดเก่าบ้านโนนมานะครับ
ร้อยเจ็ดสิบเมตร ค่ะ
อ่านิดนึงนะครับก็ประมาณร้อยกว่าเมตรนะครับให้ชะลอความเร็วนะครับเพื่อเตรียมอ่าเลี้ยวขวานะครับเข้าทางด้านนี้นะครับผม
ค่ะ อ๋อ ถึงแล้วเหรอคะพี่นัท
ใช่ครับ
ใกล้ถึงแล้วเหรอ?
นี่นะครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูนะว่าห่างไฟฟ้าเท่าไร
ได้
เสาไฟอะ แบมต้องดูเสาไฟล่าสุดอะ แบบว่าจะได้แจ้งคุณผู้ชมว่าที่ดินแปลงเนี้ยห่างไฟฟ้าเยอะไหม นี่เราก็เลี้ยวมาเลย เลี้ยวขวานะคะคุณผู้ชม พอเราผ่านป้ายวัดเก่าบ้านเนิน เอ๊ย บ้านโนน <laughs> ผ่านป้ายวัดเก่าบ้านโนน
บ้านโนน
เราก็เลยมาแค่ ร้อยเจ็ดสิบ เมตร ใช่ไหม นิดเดียว
ใช่ครับ
อ่ะ เราก็จะมาอยู่ตรงต้นไม้ตรงนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ เนี่ยเรามาอยู่ตรงต้นไม้ตรงนี้ละ เดี๋ยวเราไปจับพิกัดนะว่าคือตรงไหนบ้าง
ได้ค่ะเดี๋ยวเราลงไปชมแปลงที่ดินด้วยกันเลยนะคะ
ได้ค่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวแมมจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไป ไปชมที่ดินพร้อมๆกัน เพราะว่า ให้คุณผู้ชม อ้า อย่างน้อยคือโล่งเลยไม่มีเกลือ
ใช่ค่ะ
ไม่มีเกลือ ยืนยันได้เลยนะคะ ไม่มีเกลือค่ะ แล้วตรงนี้เขาก็เป็นที่ไร่ด้วยนะคะคุณผู้ชม ในตรงนี้เป็นที่ไร่ปลูกมันสำปะหลัง แต่ว่าของ ของเราที่ขายก็คือที่นา อุ๊ย มันห่าง เอาเป็นว่าคอนกรีตเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยค่ะ คอนกรีตเนี่ยอยู่ตรงนี้เอง เดินมานิดเดียวเองนะคะ ก็มาอยู่ตรงนี้ น่าจะเป็นแปลง เดี๋ยวดูจากพิกัดก่อน
ตรงด้านนู้นนะคะน้องแหม่ม
โอ๊ย นู่นก็มีอะไรนะพี่นัท
นะครับตรง ต้นไม้
อาคารนู่นนะ
ใช่ค่ะ
นั่นน่ะอาคารอะไรอะ
เนี่ย ตรงต้นไม้นั่นนะคะคือแปลงที่ดิน
อยู่ตรงนั้นน่ะ ไหนตรงต้นไม้เนี่ยเราเดินมาอีกหน่อยหนึ่งใช่ไหม
ต้นไม้ใหญ่ๆใช่ค่ะ เดี๋ยวพี่นัทจอดรถตรงด้านนี้ก่อนนะครับ
อันนี้คือเป็นทางสาธารณะถูกไหมคะ
ใช่
โอเค พี่นัทจอดรถก่อน แล้วเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะเข้าไปเอ่อ ชมที่ดินกัน อ๋อ ตรงนู้นเขาเป็นอาคารนะคะคุณผู้ชมค่ะ นู่นนะคะ ตรงนั้นเขาเป็นอาคารสี สีออกส้มๆ ก็อยู่ใกล้ๆเนี่ย อยู่ใกล้ๆชุมชนเลย เป็นที่นาดินดี แล้วก็ไม่ได้มีเกลือนะคะ ไม่ได้มีเกลือ ราคานี้ไม่มีเกลือ เป็นโฉนดนี่ เนี่ย คอนกรีตก็จะอยู่ตรงนั้น หลังรถ หลังรถของ ของแหม่มนิดเดียว ที่พี่นัทเขาถอยรถไปอะค่ะ อันนี้เป็นต้นไม้ อันนี้คือทางสาธารณะนะคะ เข้ามา ในที่ดินนะคะ แถวนี้เขาก็เป็นที่ไร่นะคะคุณผู้ชม ด้านซ้ายมือนี่คือที่ไร่ปลูกมันสำปะหลัง ด้านซ้ายมือเป็นที่ไร่ปลูกมันสำปะหลังนะคะ ส่วนด้านขวามือก็คือที่นา นี่ก็คือตรงนี้เป็นที่นา อ่า กว้างมากๆเลย เป็นที่นากว้างมากๆนู่น นะคะที่เขาขับรถมอเตอร์ไซค์ผ่านเราไปนะ ตรงนั้นแหละเป็นคอนกรีต ก็คือใกล้ๆคอนกรีตเลย ห่างถนนทางหลวง สองหนึ่งเจ็ดเก้า ประมาณ สอง กิโลกว่าเอง ประมาณ สองจุดสาม สองจุดสี่ กิโล นะคะ อืม บรรยากาศดีค่ะ ตอนนี้คุณผู้ชมท่านใดนะคะที่แบบว่า อ่า เดี๋ยวถ่ายตัวเองดีกว่า ถ่ายตัวเองด้วยนะคะ จะได้แบบ เออ แบบ แบบพาคุณผู้ชมมาเที่ยว มาชมที่ดิน อ่า นี่นะคะ ขออนุญาตนะคะ อันนี้ถ่ายทั้งสองช่องทาง <chuckles> ผมฟูหน่อยหนึ่ง ก็จะพาไปชมที่ดินดีกว่านะคะ พาไปชมที่ดิน สิบสาม ไร่ สอง งาน ห้าสิบห้าจุดสาม ตารางวานะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ จะอยู่ที่ บ้านกุดน้ำใส รู้สึกว่าจะเป็นหมู่ที่สาม บ้านกุดน้ำใส หมู่ที่สาม ตำบลกุดน้ำใส อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมินะคะ ก็จะห่างจากตัวจัตุรัสเนี่ยประมาณ หก กิโลนะคะ ห่าง ห่างโลตัสนะคะ ประมาณ หก กิโลนะคะ คุณผู้ชม นี่นะคะ โอ้ยบรรยากาศดี แล้วก็เนี่ยมีสิ่งปลูกสร้างอยู่ตรงนู้นใกล้ๆเองนะคะ มีสิ่งปลูกสร้างใกล้ๆนะคะคุณผู้ชมค่ะ อันนี้คือ เราไม่รู้ว่าหัวยุ่งอะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราเจอกันอีกคลิปนึงนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวแหม่มไปเอาอุปกรณ์กัน เนี่ยก็บรรยากาศก็เป็นแบบนี้เลยค่ะ ผมยุ่งแล้ว พอดีว่าถ่าย YouTube